ชาลส์ ดาร์วิน ไมเคิล จอร์แดน และโยดา ชื่อเหล่านี้นะครับไม่ได้มีแค่ความยิ่งใหญ่เท่านั้นที่เหมือนกัน พวกเขานะครับยังมีอีกหนึ่งจุดร่วมที่โดดเด่นจนมองข้ามไม่ได้ นั่นก็คือศีรษะที่ล้านเงาวับราวกับกระจกเงา บางคนหัวล้านด้วยความเต็มใจ บางคนก็จำใจยอมรับมันอย่างเงียบๆ แต่รู้ไหมครับว่าในอดีตคนหัวล้านเคยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเฉลียวฉลาดมาหลายยุคหลายสมัย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ผู้คนจำนวนไม่น้อยก็ยังแอบหวังให้เส้นผมกลับมาโบกสะบัดอีกครั้ง มนุษย์ที่มีศีรษะเต็มไปด้วยผมหนานะครับ จะมีเส้นผมราวๆ 100,000 ถึง 150,000 เส้น ซึ่งเกิดจากเส้นใยโปรตีนที่ชื่อว่าเคราติน เศษซากของเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ ดันขึ้นมาจากชั้นผิว โดยเซลล์ใหม่ที่กำลังก่อตัวอยู่ข้างใต้ ใต้ผิวหนังของเรานะครับ ยังมีสิ่งมหัศจรรย์ที่ชื่อว่ารูขุมขน อวัยวะขนาดจิ๋วแต่ซับซ้อน ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ และยังคงวนเวียนนะครับทำหน้าที่ผลิตเส้นผมในวัฏจักรอันเป็นนิรันดร์ เส้นผมนะครับไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป มันมีวัฏจักรที่ประกอบด้วย 3 ช่วงหลักๆนะครับ ช่วงที่1นะครับอนาเจน ระยะเติบโต ช่วงนี้นะครับเป็นเวลาทองของเส้นผมที่ยาวนานถึง 2-7 ปี ขึ้นอยู่กับพันธุกรรม เส้นผมนะครับจะยาวขึ้นราวๆ1เซนติเมตรต่อเดือนนะครับ และมีถึง 90% ของรูขุมขนที่อยู่ในระยะนี้ ระยะที่2นะครับคาทาเจน ระยะถดถอย รูขุมขนนะครับจะเริ่มหดตัวภายใน 2-3 สัปดาห์ ลดการไหลเวียนเลือดและก่อให้เกิด club hair นะครับหรือเส้นผมที่พร้อมจะหลุดนั่นเอง ระยะที่3ครับเทโลเจน ระยะพัก ช่วงเวลาที่รูขุมขนนะครับหยุดพัก 10-12 สัปดาห์ และสามารถผลัดผมได้ถึง 200 เส้นต่อวัน เมื่อจบระยะพักนะครับก็จะเริ่มรอบใหม่อีกครั้งวนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทุกศีรษะนะครับจะมีผมหนาแน่นตลอดกาลราวๆ 95% นะครับของอาการหัวล้านในผู้ชายเกิดจากกรรมพันธุ์ที่รู้จักกันในชื่อว่า male pattern baldness ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับฮอร์โมนเพศชายที่มีชื่อว่า DHT ในคนที่มีความไวสูงต่อ DHT นะครับรูขุมขนจะค่อยๆ หดตัว เส้นผมที่งอกออกมาจะบางลง เล็กลง จนสุดท้ายนะครับไม่สามารถผลิตผมได้อีก กระบวนการเหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่จะค่อยๆ พัฒนาไปตามกาลเวลา ซึ่งแบ่งระดับความล้านออกเป็นหลายชั้น ตั้งแต่ผมเริ่มร่นบริเวณขมับ ไปจนถึงบริเวณกลางกระหม่อม บางลงเป็นวงกลม และสุดท้ายนะครับลงเหลือเพียงเส้นผมรอบท้ายทอยและข้างหู แน่นอนครับว่าความเครียดนะครับยาวนานอาจทำให้รูขุมขนตกใจจนเข้าสู่ระยะพักก่อนกำหนด ผู้หญิงบางคนนะครับหลังคลอดบุตรก็ประสบกับผมร่วงชั่วคราวเช่นกัน และผู้ที่เข้ารับเคมีบำบัดนะครับก็จะพบกับการหยุดผลิตเส้นผมอย่างเฉียบพลัน แล้วใส่หมวกทำให้หัวล้านจริงหรือเปล่า นี่นะครับเป็นคำถามที่หลายคนแอบสงสัย บางคนไม่กล้าใส่หมวกเลยเพราะกลัวหัวล้านเร็วขึ้น ความเชื่อที่แพร่หลายนี้นะครับคือเรื่องจริงหรือเป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา คำตอบคือไม่จริงครับ การใส่หมวกไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้ผมร่วงหรือหัวล้าน ยกเว้นในกรณีนะครับที่คุณใส่หมวกแน่นเกินไปจนไปกดทับรูขุมขน หรือเกิดการเสียดสีบ่อยๆ เป็นเวลานานนะครับอาจทำให้ผมบางลงเฉพาะจุดได้ เช่น แนวไรผมหน้าผากหรือบริเวณที่หมวกบีบแน่นที่สุด อีกประเด็นนะครับที่ควรระวังก็คือความสะอาด ถ้าหมวกอับชื้นนะครับสะสมแบคทีเรีย อาจทำให้หนังศีรษะเกิดการระคายเคือง ซึ่งส่งผลทางอ้อมต่อสุขภาพผมได้เช่นกัน ดังนั้นนะครับใส่หมวกได้ไม่ต้องกลัวหัวล้าน ขอแค่เลือกหมวกที่ระบายอากาศดี ไม่บีบรัดศีรษะ และหมั่นทำความสะอาดก็เพียงพอแล้ว ทุกวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนายาหลายชนิดนะครับที่สามารถกระตุ้นรูขุมขนให้กลับเข้าสู่ระยะเติบโตได้เร็วขึ้น หรือป้องกันการเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไปเป็น DHT อีกหนึ่งความหวังนะครับก็คือสเต็มเซลล์ซึ่งสามารถควบคุมวัฏจักรการเติบโตของผม นักวิจัยนะครับกำลังศึกษาแนวทางควบคุมกิจกรรมของเซลล์เหล่านี้ เพื่อให้รูขุมขนกลับมาทำงานอีกครั้ง สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ผมเริ่มบาง หรือกำลังพิจารณาจะโกนหัว หัวล้านนะครับไม่ได้ลดคุณค่าของใคร แถมยังอาจทำให้คุณดูโดดเด่นกว่าที่เคย เสน่ห์ของคนหัวล้านนะครับอยู่ที่ความมั่นใจไม่ใช่จำนวนเส้นผม ไม่ว่าคุณจะมีผมเต็มหัวหรือโล่งเงาวับนะครับจงจำไว้ว่าคุณคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วนะครับเส้นผมอาจร่วง แต่ความเป็นคุณไม่มีวันหายไป หากคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ